จิ้มขาอ่อนนะคะ วันนี้ ดูขาอ่อนแล้วนะคะ จิ้มเสร็จแล้ว เก็บดอกข่าด้วยนะคะ ดูดอกข่าเรา บานเต็มเลยนะคะ ดอกข่ากินกับน้ำพริกนะคะ คนเลี้ยงไก่ อุ้มไก่ว่อนไปว่อนมา ดอกข่าสวยๆนะคะ ขาริมคลองบ้านสวนนะคะ นี่นะคะ ใหญ่มาก ขาสวยๆนะคะ ยอดอวบๆดูนะคะ นี่นะคะ ขาเรา สวยๆนะคะ นี่ โอ้โห สวยมาก นี่นะคะ ขาเรา เต็มกำมือแล้วนะคะ นี่นะคะ ขาริมคลอง บ้านสวนนะคะ ได้ปะ ยกขึ้นเบิ้งด้วยนะ ใส่มองนะคะ ใส่มองเอาปลา ปลาหมอที่เลี้ยงไว้ ดึงไปพุ่นปะ ขา ขา ใส่ละปลา
ให้มองขาด
ว่ายเข้าไปทางในบ่ นั่นไงปลาเรา ปลาหมอนะคะ ปลาหมอยักษ์
เออโอ้
หลายปะ ว้าย ปลาหมอแล้วนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ว้าว
อืม
น่ากิน
เพื่ออาหารอิ่มแล้วมันหมออยากมา